ท่านเพาะตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยท่านจะสังเกตว่า พอเข้าสู่หน้าฝนไก่ของท่านเนี่ยเขาเรียกว่า ร่างกายเขาพร้อมที่จะออกไปต่อสู้เผชิญกับสภาพอากาศข้างนอกแล้ว นะครับแล้วก็ สุขภาพแข็งแรง แล้วห้าเดือนหกเดือนเขาเริ่มถ่ายขนเขาไปเต็มอีกทีหนึ่งก็ตุลา อย่างเงี้ย บางตัวก็จะไปเข้าขวบตุลาหลายตัวก็จะเป็นแปดเดือนเก้าเดือนเมื่อช่วงเดือนตุลาซึ่งไก่จะมีความสวยงามแล้วก็ถ่ายแซมถ่ายใหญ่เนี่ยไก่จะไปขนเต็มกันในช่วงของตุลาปีหน้าหมายถึงว่าหลังพรรษาอะไรอย่างนี้ นะครับดังนั้นผม พูดลักษณะเดือนกันยาตุลาอย่างนี้ทุกปีนะครับถ้าหากว่าท่านจะเพาะพัฒนาไก่ชนเนี่ยถ้าท่านเพาะช่วงนี้ไก่ท่านจะไปเข้าขวบตุลาปีหน้าแล้วก็หลังจาก เข้าขวบก็ร่างกายสีขน น้ำขนทุกอย่างพร้อมร่างกายพร้อมท่านก็ ทำการออกกำลังกายเข้าคอร์สเข้าสู่การแสดงได้เลย นะครับดังนั้นท่านที่จะเพาะพัฒนาไก่ชนช่วงหน้าหนาวนี้เตรียมแม่ไก่ของท่านนะครับเดือนนี้ท่านทำสาวไว้ได้เลย หรือท่านไม่มีไก่สาวหรือท่านยังไม่มีแม่พันธุ์ท่านเตรียมหาได้เลย นะครับตั้งแต่กันยาแล้วก็ทำสาวไว้เอาไปเข้าผสมในช่วงของเดือนตุลาคมแล้วท่านจะได้มีไก่ที่ ไข่เยอะ เพาะออกมาแล้วเป็นตัวเยอะ ลูกไก่แข็งแรงนะครับแล้วก็จะเป็นไก่อายุดีในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนของปีหน้า นะครับอันนี้เป็นการเพาะพัฒนาไก่ชนตามสูตร โบราณการที่คนเฒ่าคนแก่เขาเพาะพัฒนาไก่ชนกันมาแต่วันนี้มันเป็นเรื่องของซุ้มฟาร์มมันมีเรื่องของ ธุรกิจมันก็เลยเพาะกันทุกปีทุกเดือนทุกปีทุกเดือนทุกปีทุกเดือนนะครับแต่ว่าถ้าตามหลักของโบราณเนี่ยเขาก็จะเพาะกันตุลาพฤศจิกาหรือในช่วงของอากาศเย็น นะครับก็ฝากกันไปด้วยสำหรับท่านที่เพาะพัฒนาไก่ชนก็